จอยว่าจอยเจอดอกหนึ่งแล้วเพื่อนๆนี่ นี่ จอยเจอดอกหนึ่งแล้วนี่ เห็นไหม นี่ อันนี้เห็ดผึ้งจ้ะ เออจอยเจอดอกหนึ่งละ เห็ดผึ้งหวาน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้ก็พามาเดินป่าจ้ะ เดินป่าพี่อันดี้ก็จะมาวิ่งจอยก็มาเดินป่า เผื่อจะมีเห็ดงอกนะเพื่อนๆนะเดินป่า ฝนไม่ค่อยตกจ้ะนะทางที่อังกฤษเนี่ย ฝนไม่ค่อยตกเห็ดมันก็ ยังไม่ค่อยออกหรอกเพื่อนๆตานี่ตาเนี่ยดูเห็ดนะ หาดูเห็ด อากาศเริ่มหนาว ทางนู้นก็เดินไปได้จ้ะทางนู้นนะ จอยจะเดินไปทางนี้ทางที่จอยเคยเดิน ก็จะมีคนเดิน คนพาหมาเดินอาจจะเจอ คนไทยหาเก็บเห็ดเพื่อนๆจอยก็มาแถวนี้แหละ เนี่ยจ้ะจอยก็มาแถวนี้ แต่จอยไม่ค่อยทันเขาหรอกไอ้เห็ดไอ้เนี่ยเพื่อนๆ เห็ดไอ้เห็ดผึ้งอะนะ ถ้าถ้าถ้ามานอนค้างบ้านย่านี่ จะเจออยู่แต่ว่า ถ้ามาจากบ้านจอยมันไกลใช้เวลาไกลก็คนเขาก็มาเก็บหมดแล้วอะเพื่อนๆเอ้ย นะมาไม่ทันเขา จอยก็จะพาเดินดูจ้ะ มีไหม เดินสำรวจป่าคลิปนี้นะ มันฝนตกยังไม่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 นั่นมันก็อาจจะ ยังไม่งอก ป่านี้ส่วนใหญ่คนมาเยอะ นะคนไทยเยอะ มาจากทั่วสารสารทิศจ้ะจ้ะ แต่เห็ดไอ้ เห็ดเห็ดเม่นจอยอะยังไม่ออกหรอกนะ เห็ดเม่นจอยยังไม่ออก ถ้าฝนตกหนักๆมันก็ จะไอ้นี่อยู่นะถ้าเห็ดผึ้งนะเห็ดผึ้งอะ ถ้าแบบว่าฝนตกหนักๆนี่จะจะออกอยู่แต่ตรงนี้คงจะไม่ออกหรอก มืดด้วยเนี่ยเห็นไหม มันมืด มันไม่สว่าง จะเดินไปดูไป มีให้เก็บก็เก็บไม่มีให้เก็บก็ไม่ได้เก็บแค่นั้นแหละ ไม่เห็นหรอกจ้ะ ขนาดไอ้กลิ่นแบบกลิ่นเห็ดมันยังไม่ขึ้นเลยอะเพื่อนๆนะ ถ้ามันมีเห็ดมันต้องมีเห็ดไอ้พวกเห็ดน้ำหมากเห็ดอะไรขึ้นก่อนตอนนี้มันยังไม่มีไงยังมองไม่เห็นเห็ด นะเห็ดน้ำมงน้ำหมากก็ยังไม่ขึ้นหรอก เขาเรียกเห็ดน้ำหมาก เราก็เรียกตามเขาแหละเห็ดแดงๆอะเพื่อนๆเห็ดน้ำหมากเห็ดอะไรดำๆด้วยอ่ะ จอยก็เรียกเห็ดน้ำหมากเห็นเขาเรียกเห็ดน้ำหมากก็เรียกเห็ดน้ำหมากแต่จอยไม่เก็บไงไม่กินเนี่ย จะกินแต่เห็ดที่ ที่ชอบอ่ะ นี่ บึงน้ำ ไม่มีหรอกจ้ะ เพราะมันดูแล้วมันยังแบบ ฝนมันตกยังไม่เยอะ ตกมาแล้วมันก็ไหลไหลไหลหนีมันไม่ได้ซึมเข้าไปอยู่ใต้ดิน เห็ดมันก็เลยไม่ขึ้น ความคิดนะ ความคิด เสียงหมาเห่าใหญ่เลย อย่างนี้แหละมาทุกรอบก็เห็นได้ยินแต่เสียงมัน มันมีฟาร์มหมาไง ไป พี่แอนดี้ก็วิ่งมาทางนี้ พี่แอนดี้ไม่ได้มาหาเห็ดหาอะไรกับจอยนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อน เขามานี่เขามาวิ่ง โดยเฉพาะ มันมืด มันมืด ในป่าก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ป่าก็จะประมาณนี้ มันแล้งไง ทุกทีถ้ามาเนาะตอนนั้นนะก็จะถ้ามันจะขึ้นจริงๆมันก็ขึ้นได้แล้วตอนเนี้ย เนี่ยตามเนี้ยมันก็จะเห็น เห็นดอกมันนะ บางทีมันก็ขึ้นตามเนี้ยเพื่อนๆเนี่ย ต้องมองดีๆไงเพื่อนๆเห็ดกับใบไม้มันปนกันนี่ก็ไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ย นะนี่เด้อ เน่าอยู่เนี่ย ไม่เก็บ ไม่เก็บแต่อันไหนเราไม่รู้เราก็จะไม่เก็บ เก็บมั่วไม่ได้หรอกเพื่อนเอ้ย ดีเขาก็ไปวิ่งอย่างนี้แหละนะเขาก็เดินของจอยอย่างเงี้ยไม่กลัวอะไรหรอกจ้ะกลัวหรอก ไปเดินเดินเดิน เดินออกกำลังกายไปไม่ได้เห็ดก็เดินออกกำลังกายไปเพื่อนๆไม่ได้ว่าคาดหวังว่าจะได้หรอก ถ้ามันจะได้มันก็ได้แหละมันไม่ได้ก็ นะ มันไม่ใช่มีคนเราเราคนเดียวมาเก็บทันตที่ไหนอะ คนมาหาเห็ดเยอะแยะ ต้นอันเนี้ยจอยชอบชอบ เนี่ย คล้ายๆต้นเฟิร์นเหรอ เขาเรียกต้นเฟิร์นเนาะ จอยว่าจอยเจอดอกหนึ่งแล้วเพื่อนๆนี่ นี่ จอยเจอดอกหนึ่งแล้วนี่ เห็นไหม นี่ อันนี้เห็ดผึ้งจ้ะ เออจอยเจอดอกหนึ่งละ เห็ดผึ้งหวาน ได้ดอกเดียวจ้ะ นี่จ้ะได้ดอกหนึ่ง ตัดตรงนี้เลย ตัดใส่ตรงหลุมเก่าเขาจ้ะ ได้ดอกเดียว เน่าด้วยมั้งเนี่ย มันตากถ้ามันนั่นมันก็จะเน่าอ่ะ นะเนี่ยจอยก็จะตัดไปประมาณนี้จ้ะ ได้ดอกเดียวจ้ะเพื่อนๆนี่ มาตรงนี้ก็มาเจอเลย คงไม่มีอีกหรอก ได้ดอกเดียวเพื่อนเจอดอกเดียวอีกดอกหนึ่งที่ว่าเก็บเมื่อกี้ จอยเอาวางไว้คืน มันไม่ค่อยอร่อยไงจอยเลยไม่เอาเนาะ มันมันไม่ค่อยขึ้นหรอก ดูเหมือนจะมีคนมาหาแล้วอะเพื่อนๆนะดูแล้วอะ ใครมีเวลาก็มาเนาะไอเราก็ เวลาน้อยเพื่อนทำงานแล้วมันอยู่ไกล แถวเนี้ยมันอยู่ไกลจากบ้านจอยมากนะ มันอยู่คนละทิศละทางเลยจ้ะ เนี่ย มันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านย่าจอยหรอกเนาะ จากบ้านจอยมาบ้านย่าก็ขับรถ ชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละ แล้วจากบ้านย่ามาที่นี่ ก็ประมาณยี่สิบนาทีขับรถอะ แล้วก็เหมือนชั่วโมงยี่ถ้าบ้านจากบ้านจอยก็ชั่วโมงยี่สิบอะเพื่อน เออหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้ มันก็ถือว่า ไกลพอสมควรจ้ะนะ แล้ว แอนดี้เขาก็ทำงานด้วยอย่างเงี้ยนะ ย่าจอยเขาก็ไม่ค่อยอยู่ไง จะมาให้ย่าพามาตลอด ก็เป็นไปไม่ได้ว่าย่าไปเที่ยวอะ อะ โทษทีได้คุยไม่ได้สบตาสบหน้าสบตากับใครเลยเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหม มองหาเห็ด สำรวจป่าหาเห็ดเพื่อนๆ ก็เลยตาก็จ้องมองนี่แหละ ได้ดอกเดียวจะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> ได้ดอกเดียวจะกินหมดไหม เออ แต่อีกสักดอกหนึ่งนี่ตั้งแต่จะกินถึงปีหน้าเลยมั้ง อันนี้พูดประชดประชันเห็ด วันไหนถ้าจอยไม่ได้เอาถุงมานะจะเจอไง ถ้าวันไหนเอาถุงมานี่โอ้ยเคยเจอหรอก อยู่ เจอมันก็มีแต่เน่าแล้วไงเมื่อกี้มันก็เน่าอันนี้ไม่ใช่ไหมนะเออไม่ใช่ เน่าหมด ก็จะมีคนถีบจักรยาน คนพาลูกเต้าเดิน พาหมาเดินนะเพื่อนๆนะ มีคนพา ครอบครัวทำกิจกรรมอยู่ นะได้ยินเสียงหมาไหมเขาก็พากันเดินไปทางนี้แหละ นะ นี่จะป่าเขาก็ตัด แล้วเขาก็ปลูกใหม่ ปลูกต้นสนใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะ เสียงคนเดินอยู่อีกฟากหนึ่ง จะมีอยู่สองฟาก สองฟากฝั่ง มันเป็นป่าใหญ่จ้ะ นะ ป่าเนี้ย ป่าใหญ่ จอยก็บอกชื่อไม่ถูกหรอกจ้ะ นะ พูดอังกฤษก็พูดไม่เป็นอยู่ ยอร์กนี่มันใหญ่นะเพื่อนไม่ใช่เป็นเป็น จังหวัดเล็กๆ มันเป็นจังหวัดใหญ่ บอกไปก็จะมาถูกอะ ไม่รู้ซอกซอยไหน อืม คนเขากินเขาก็เอาของมาทิ้งขว้างกันใหญ่เลยเนี่ย บ่นบ่นคน อันนี้ต้นไอ้นี่ใบไม้ก็ขึ้นอย่างเงี้ย บ่นบ่นเขามันเห็นขวดไอ้กระป๋องเป๊ปซี่กระป๋องไอ้ ไอ้ไอ้ เรดบูลอ่ะเพื่อนๆกินแล้วก็โยนทิ้งทิ้งกันแถวเนี้ยมัน ทำให้บรรยากาศเสียมากเลย นะ รู้จักซื้อมากินแต่เราทิ้งทั่วทีบทั่วแดน อืม ไม่ไหวไม่ไหวเมื่อก่อนจะเดินมาแถวนี้มันก็จะมีเห็ดไง นะมันก็จะขึ้น มา เนี่ยมันไม่มีเลย หรือว่าเขาเก็บหมดแล้ว อาจจะหมดหน้ามันแล้วมั้ง แต่มันจะขึ้นได้ยังไงเพราะว่าอะไรไม่ฝนไม่ตกเลยอะเนาะ จะหมดหน้ามันได้ไง อืมอ๋อว่ายน้ำใหญ่เลยเพื่อนๆ เนี่ยตรงนี้ มันกระโดดลงอีก ได้ยินนะน่ะ หมาว่ายน้ำเพื่อนๆเนี่ยนี่แหละเนี่ยเขาก็ว่ายน้ำกันอยู่เนี่ยกระโดดลงไปสิบรอบแล้วได้ยินเสียงตุ้มตุ้มตุ้มกระโดดลง หมาชอบเล่นน้ำไง อุ้ยแดดออกละ แดดออกแดดแดดออก เห็ดไม่เห็นหรอก อืม ชอบเล่นน้ำกันไง จอยก็ตาดูเห็ดนะเพื่อนๆนะที่โทษที่ตาจอยไม่ได้สบตาใครเนี่ย เดินคุยไม่ได้สบตาให้ให้จอยมองหาเห็ดด้วยเหอะ อืม แล้วทีนี้หมามันเห็นเรามันก็จะวิ่งมาหามันไม่วิ่งกัดนะ มันวิ่งมามันจะกระโดดแบบมันกระโดดเล่นด้วยเพื่อนๆมันก็เปียกหมดทีเนี้ยฮะ หมา <laughs> บ่นหมาแล้วตอนนี้บ่นหมา <sighs> มันเป็นป่าป่าแบบว่า มันควรถ้าฝนตกนี่มันจะมีเห็ดอยู่แต่ไม่ทันเขาหรอกอย่างที่จะบอกเพื่อนๆแหละ ไม่เคยทันเขาสักที ด้านหลัง เห็นไหม หมา นู่นเสียงสะดัดสะบัดสะบัดน้ำออก จากร่างกายอันเปียก อยู่เนี่ย มันเล่นของมันอย่างเงี้ยเพื่อนๆอีกตรงนึงที่จอยไปตรงนู้นกับย่าที่ว่าเห็ดนาเห็ดหนังไก่มันคงไม่ยังไม่ออกหรอกเห็ดหนังไก่อ่ะเพื่อนๆขนาดเห็ดผึ้งมันยังไม่เห็ดออกเลย อืม ไปดูไป เขาจะบางคนอยากเห็นป่าไง อยากดูป่าน้องจอยดูป่านี่ป่า นะ บางคนบอกถ่ายแต่ป่าถ่ายแต่ตัวเองไม่เคยถ่ายป่าให้ดูเลยจะรู้ได้ไงป่าเห็ดมันแบบแบบไหนอย่างงี้แบบนี้แหละเนี่ย แบบนี้ เห็นไหมแบบนี้ เออแบบนี้เลย มันไม่มีเห็ด เห็ด เขาเก็บหมดละ หรือมันยังไม่งอกก็ยังไม่รู้ เพราะฝนไม่ค่อยตก นี่แหละจ้ะป่าเห็ด ถ้าเห็นอีกดอกหนึ่งจะกรีดกรีดกรีดให้เจอดอกเดียวฮะ เดินขาลาก เดินจะแบบหืม เหนื่อยขนาดนี้ <laughs> เจอดอกเดียวเพื่อนๆ ทำไงได้เนาะ ก็บอกมาสำรวจมาสำรวจไง ถ้ามาหาก็จะว่าอีกแบบหนึ่งหาแบบโดยตรงอะ เดินมาสำรวจก่อนว่าดินมันเปียกไหม ฝนตกพอเพลียงไหม อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นสภาพนี้ก็คือแบบดินแห้งอะ ยังไม่พอเพลียง เดินไปถึงตรงนั้นจอยก็เดินกลับ ขี้เกียจเดินขึ้นเนินไปเพื่อนๆ ถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีแหละ เดินหาอะไรนักหนา เหนื่อยดิ เห็ดนี่แหละจอยถึงแบบว่าไม่ค่อยอยากจะหาเห็ดผึ้งเท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหม มันเดินหายาก เดินหายิ่งกว่าทองคำอีกเพื่อนๆกว่าจะเจอแต่ละดอกนี่ตาลายก้มๆเงยๆอ่ะนะก้มๆเงยๆตาลายปวดหัวเวียนหัวไม่ใหญ่ ไอเห็ดผึ้งนี่เป็นเห็ดอะไรที่ว่าจะถ้าเจอก็เจอแต่จะให้เดินหามุดป่าเหมือนปีแรกนะไม่เดินมุดนะ จะบอกไว้ก่อนจะไม่ไปเดินมุดไม่เดินแบบ ขาลากเหมือนครั้งแรกไม่อะแต่ถ้าเจออย่างเงี้ยข้างๆเงี้ยก็ก็จะเก็บพูดถึงก็ก็จะเก็บ แต่ว่าจะไม่ให้เดินมุดเหมือนตอนนั้นไม่มุดละ ไปเก็บไอเห็ดที่แบบที่ว่ามันขึ้นเรียงกันหน้าสลอนดีกว่าไอเห็ดที่ว่าจอยเก็บไอเห็ดหนังไก่เห็ดเม่นน่ะ อืม เก็บนั่นแหละจอยไม่มาเก็บ มุดป่าหาหรอกกว่าจะได้แต่ละดอกเสียเวลาเวลาทั้งวัน เห็ดผึ้งอ่ะ จริงๆเก็บเห็ดผึ้งที่อังกฤษเนี่ย เสียเวลาเวลาทั้งวันนะเพื่อนนะ ไม่ใช่แบบโหเดินเจอเดินเจอที่ไหนเดินตาเลือก หาเวียนหัวตายหิวข้าวท้องเห หิวข้าวท้องร้องอยู่ อืมไม่ได้ขึ้นแบบ สง่างาม <laughs> เหมือนกันหน้ากระดานเมื่อไหร่เพื่อนมันไม่ได้ขึ้นอย่างนั้นที่นี่นะมันไม่ได้ขึ้นแบบสง่างามแบบ พร้อมเพรียงกันเท่าเมื่อไหร่ เดินหากับตายเจอดอกเดียวนั่นแหละ อย่างนี้ ต้นมันชอบอยู่กับต้นไอ้นี่ เดินบ่นให้ฟัง นี่ให้ดูนี่มันก็อีกดอกนึงนี่เน่าอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย มาไม่ทันมันเน่าอ่ะเห็นไหมนี่ อันนี้ก็เห็ดผึ้งนี่นี่นี่ เน่าอยู่นี่เห็นไหมนี่ เออเอาไว้ตรงนี้ ให้มันเป็นเชื้อต่อไป เน่า มันเน่าจ้ะมันเน่าเน่าจ้ะเพื่อนๆนะ อย่างที่เห็นแหละ อย่างนั้นน่ะ ทันที่ไหนล่ะ ฝนตกมาก็เน่ามันบาน เมื่อกี้จอยอยู่ฝั่งนั้นนะเพื่อนๆนะ เมื่อกี้จอยอยู่ฝั่งนั้น ตอนนี้จอยย้ายมาฝั่งนี้ละ นี่ฝั่งนี้ ไม่มีหรอกจะเห็ดนะ ไม่เห็นเดินมาจนตาลายละ ช่วงนี้ใบไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีเพื่อนๆนะ ประมาณนี้ เหมือนปลาเลยเนาะว่ายน่ะ ช่วงใบไม้กำลังเปลี่ยนสีจ้ะ ใบไม้ร่วง เห็ดไม่ค่อยเห็น ไม่เห็น ไม่มี นะเห็ดอะไรก็ไม่รู้จะพาดู นี่ บานเหลือง ดูนี่ นี่อาจจะเป็นเห็ดผึ้งอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆเนาะเห็ดผึ้งบางอย่าง อาจจะเป็นเห็ดผึ้งอะไรสักอย่างนี่แหละ จอยอันไหนที่ว่าจอยไม่เคยแบบ ไม่ชอบกินหรือไม่เคยกินจอยไม่กินนะเพื่อนจอยจะบอกไว้ หรือบางทีเพื่อนๆบอกก็กินได้ค่ะกินเลยอย่างเงี้ยมันกินได้อยู่เพื่อนๆแต่บางอย่างจอยไม่ไม่ชอบนะ เนี่ย เมื่อก่อนเดินมามันก็พอมีขึ้นแถวเนี้ย ดอกสองดอกนะเพื่อนๆนะสมัยก่อนเนี่ย อันนี้ไม่ได้เห็นเลย <laughs> ตอนนี้ไม่เห็นเห็นเลย ไปไหนหมด พยายามจะหาไม่มี พยายามไม่หานะเพื่อนเอ้ย มันหายากจะถึงบ่นให้ฟังไงว่าไอเห็ดพวกนี้มันหายาก นี่ไง อันนี้ก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่ เน่าอยู่นี่เห็นไหมนี่ เหมือนเห็ดปีเห็ดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนี่นี่ ดำอยู่นี่เน่าอยู่นี่เห็นไหมนี่นี่ เห็ดปีนี่นี่นี่ เห็ดปี เน่าอยู่นี่มันแก่เน่ามันก็งอกขึ้นมาอีก อย่างเงี้ยนี่ อันนี้ตรงนี้ เออเน่านี่อันนี้กำลังอ่อน นี่นี่กำลัง เห็นไหมนี่เห็ดปีเห็ดแต่เห็ดอะไรเขานี่นี่ นี่ เนี่ย เห็นเขาว่ามันกินได้อยู่นะเห็ดอันเนี้ยในหนังสืออะนะหนังสืออะบอกกินได้อยู่นี่ มันเน่าอันนี้อันนี้กำลังอ่อนๆเขาเนี่ยนี่ อันนี้กำลังอ่อนๆเห็นไหม นี่นี่กำลังอ่อนๆของเขานี่อันนี้อันนี้อันนี้อ่อน อันนี้ก็ แบล็คเบอร์รี่ เสียงคนเขาควบม้าเพื่อนๆมีกิจกรรมขี่ม้า นี่อย่างเงี้ย เห็ดเนี่ย เห็ดอันเนี้ย ไม่มีใครเขาเก็บหรอก นู่นในนู้น ในนู้นอ่ะเห็นไหมเนี่ย นู่นน่ะดอกนึงนะ น่ะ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  แต่ไม่ใช่เป็นเห็ดผึ้งมันเห็ด เห็ดไอ้ปีนี่แหละ นี่ไง เห็ดปี ปีเห็ดอะไรก็ไม่รู้แหละ คันจมูกแล้วทีนี้ เนี่ยมันจะขึ้นเต็มแถวนี้ เห็ดที่เราไม่กินเราก็อย่าไปเก็บมัน ปล่อยให้มันอยู่กับธรรมชาติไป เอาแต่อันไหนที่เราจะกินพอเพื่อนๆจอยเป็นคนที่แบบ กินเห็ดน่ะก็ถ้าไม่ชอบจริงๆก็จะไม่เก็บไง นะ จะเลือกเก็บแต่อันไหนที่ว่าเราอยากจะกินน่ะ เสียงคนกำลังเดิน ตอนนั้นที่จอยมาเนาะจอยเห็นเห็ดเอเห็ดร่มอยู่แถวนี้แหละ เห็ดลงเห็ดร่ม อยู่แถวเนี้ย แต่จอยก็ยังไม่เคยกินหรอกเห็ดเห็ดร่มอ่ะเขากินได้อยู่แต่จอยยังไม่ไม่ยังไม่อยากจะกินไง ยังไม่อยากจะกินก็ไม่เก็บ จอยคันหน้ายุงกัดจอย ยุงหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แหละคันใหญ่เลย ป่าหญ้าป่ามันก็ประมาณนี้เพื่อนๆ แบล็คเบอร์รี่ก็มี ย่าก็เพื่อนย่ามาเดินเขาก็จะมาเก็บแถวนี้แหละไอ้แบล็คเบอร์รี่เนี่ย นะ แล้วก็เอาเกาะกล่องมาเก็บกัน ย่าจอยเขามาเดินบ่อยไงแถวเนี้ย นะสังเกตดูป่ามันสมควรที่จะมีนะเพื่อนนะ มันสมควรที่จะจะมีเห็ดนะ แต่ว่ามันไม่มีนะ เห็ดที่เราอยากต้องการนะ เหมือนกับแถวแถบยุโรปอ่ะมันก็มีทุกอย่างของมัน ทำมันก็ทำให้คนมีคนมาเดินอย่างเงี้ยจอยชอบไอ้ตัวนี้นะนี่ นี่ไงเห็ดนี่เห็ดผึ้งเห็นไหมนี่ นี่เห็ดผึ้งหวาน ดู มันโดนตัวอะไรกินเนี่ย เห็นไหม ดูซะเอาไปได้อยู่เพื่อนเนี่ยเห็ดผึ้ง ไปล้างเอากระรอกกระแตกินเนี่ย โอ้ เซ็ง นี่กำลังงอกมั้งนี่นี่อันนี้ก็เน่า นี่เน่า ได้อีก <laughs> เหลือเศษแต่กระรอกกระแตเพื่อนๆนี่แหละ ได้แค่นี้แหละ มันเหลือจาก พวกกระรอกกระแตไง มันก็ได้ประมาณเนี้ย เมื่อกี้มันดอกยังแข็งอยู่เพื่อนๆดอกแข็งอยู่ เอาไปตัดตรงที่ว่าพวก พวกกระรอกกระแตมันกัดทิ้งไป เอาไปแกงอันนี้ก็เห็ดเห็ดผึ้งเหมือนกันเนี่ย นี่ก็เห็ดผึ้งเหมือนกันนะเพื่อนๆเนี่ย นี่นี่เห็ดผึ้ง แต่จอยไม่กินไงเห็ดผึ้งแบบอย่างเงี้ยไม่กิน จะกินแต่เห็ดผึ้งหวานน่ะ ถ้าจะกิน คันหน้า รอยแบบหมามันโกย เนี่ยจอยชอบชอบไปดินี่นี่ ชอบ แต่เอาไปปลูกไม่ได้เขาไม่ให้ถอนออกไปปลูกเพื่อนๆเขาไม่ให้เอา เออ ไม่ขนออกไปหรอก อยากได้ก็ไปหาซื้อเอา นี่นี่ประมาณนี้ มันก็เห็ดไอ้ดอกใหญ่ๆก็เห็ดเหมือนที่จอยให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ เน่าแล้วไง นี่เห็ดผึ้งนี่ เห็ดผึ้ง เห็นอีกอะเห็นไหมนี่ นี่ เห็ดผึ้งอะไรเนี่ย อันนี้ก็เห็ดผึ้งแม่มดอ่ะ เออไม่เก็บ เยอะอยู่นะเห็ดผึ้งแม่มดนี่หนึ่งดอก นี่อีกดอกหนึ่งนี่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  นี่เพื่อนๆนี่อีกดอกหนึ่งนี่ มันโดนมันโดนกัด กินซะหัว ทิ่มละ สองดอกนู่น ได้กลิ่นเห็ดอ่ะคือกลิ่นเห็ดจะแรงอ่ะ หาไม่เจอเลย แถวนี้ อืม พาเดินจ้ะ เห็ด อยู่ตรงไหนของมัน แอบดีเหลือเกิน ไปเดินต่อ พาไปเรื่อยๆ เจอก็เอาไม่เจอก็ ไม่พากันจริงไหมไปเดินอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ พาเดินไป ข้างบนนั้นก็มีบ้านคนนะ บ้านคนก็มันชนบทอะมันมีบ้านไปทั่วเพื่อนๆ ชนบทก็มีบ้านคนไปทั่วแหละ แต่จอยไม่เดินไปทางนั้นไงจอยไปทางนี้ ทางที่จอยเคยเดินกับย่าจอยอะ กับย่า หอบละ <laughs> ตาลายหาเห็ด เออ เจอแต่เห็ดที่ไม่ต้องการ ออกกำลังกายไปเพื่อนๆนะ เห็ดมันชอบขึ้นตามใต้ต้นอะไรเนี่ยที่มัน มีลูกเนี่ย ต้นอันเนี้ยสวยดีจ้ะเพื่อนๆไม่รู้ต้นอะไร เนี่ย สวยๆขึ้นตามริมน้ำ นี่ สวยดีจ้ะนะ แต่มันบอกไม่ถูกมันเหมือนต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสวยเป็นพุ่มพุ่มพุ่มเงี้ย เนี่ยจ้ะ จอยก็เดินมาเมื่อก่อนก็เดินมาทางนี้แหละจ้ะมาหาเก็บเห็ด มาหาเก็บเห็ดไอ้หนังไก่หรือเห็ดหนังเม่นอ่ะนะเพื่อนๆนะแถวนี้แหละแต่ตอนนี้มันคงยังไม่ขึ้นหรอกจอยว่านะยังไม่ขึ้นหรอก นี่จ้ะ เขาก็จะมีขึ้นตามป่าอย่างเงี้ยจ้ะต้นต้นไม้ชนิดเนี้ย จอยไม่รู้หรอกจ้ะว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรเพื่อนๆสวยดีเนาะ ทางก็จะเป็นทางอย่างนี้จ้ะในป่านี่แหละที่จอยมาหาเก็บเห็ด ช่วงนั้น มันยังรกอยู่ไงเพื่อนๆหน้าหนาวกัน ต้นเฟิร์นก็เยอะแถวนี้ คนส่วนใหญ่เขาก็จะพาลูกพาหลานพาแฟนพาอะไรมาเดินพาหมาอย่างเงี้ยมาเดินในนี้แหละจ้ะนะเพราะว่ามันได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับหลายๆอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติอะจ้ะ เนี่ยประมาณนี้ ป้าจ้ะกลับบ้าน ไม่กลับบ้านเรากลับกลับไปรถนะ ตอนนี้พี่แอนดี้ของแต่จะวิ่งเสร็จรอจอยละ โอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย